เหมือนฝันเลือนลาง
เท่ค่ะเพื่อนรุ้งนี่แบบรู้ใจมากๆเลยค่ะ พามาที่นี่แล้วสดชื่นถึงที่บอกเลยอะค่ะ โอ้ยเท่ค่ะนี่ไงก็แก่แล้วอะ มันร้องโอ้ย อ้ายเธอมาได้จังหวะพอดีเลยนะเนี่ยพอฉันว่าอะไรก็มีแต่เธอนี่แหละที่จะสู้กับคุณนางได้ ไปเร็ว คนนั้นไงคนนั้นน่ะเร็วๆขออนุญาตแล้วกันนะคะไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย พี่พี่ด้วยหน่อยอยู่นู้นน่ะ มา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 ความสนุกรอเราอยู่เพื่อนเฮ้ยมาเฮ้ยมา เฮ้ยจะห่วงเพื่อนมากไปไหนวะมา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 ดื่มมาหน่อยมาพวกเรามามามาชนแก้วเทพหน่อย
No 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 โอเค โอเค โอเค
Music ผมชื่อชูนามดิเลกวิทยา
ฉันปานรุ้ง สมุทรเทวา
ปานรุ้ง
ยา ทำไมถึงลุกขึ้นมาแต่งตัวแบบนี้อะจ๊ะ
คุณ ที่นี่มันสังคมของคนมีอารยะ คุณไปใช้ความรุนแรงที่นี่ไม่ได้
ชูนามค่ะไม่เป็นไรค่ะ รุ้งไม่คิดว่ายาจะมาแสดงความยินดีกับรุ้งนะ รุ้งดีใจจังเลยจ้ะ เรามาดื่มฉลองกันดีกว่านะ ขอแชมเปญหน่อยจ้า
คุณ
ที่ผ่านมา ฉันเคยคิดว่าที่ใครต่อใครเขาต่อว่าเธอว่าเธอเป็นพวกชอบแย่งของของคนอื่นมันเป็นเรื่องเหลวไหล แต่จริงๆแล้วอะ เธอมันเลวยิ่งกว่าที่เขาพูด แย่งได้แม้แต่คู่หมั้นของเพื่อนสนิท
ฉันบอกเธอแล้วไงยาว่าฉันไม่ได้แย่ง ผู้ชายเข้ามา พี่เทพเขาไม่ชอบผู้หญิงรสจืด เขาชอบผู้หญิงรสจัดจ้าน
คุณคุณเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด
ต้องมายุ่งกับฉัน เธอมันเป็นพวกมีปมด้อย มีแม่ก็เหมือนไม่มี เห็นว่าแม่ไม่สนใจ เห็นว่าแม่รักน้องมากกว่าตัวเอง พอโตขึ้นมาก็เลยเที่ยวแย่งความรักของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง เพื่อลบปมด้อยที่ตัวเองเคยเป็นคนไม่มีตัวตน ไอ้พวกเด็กที่แม่ไม่รัก
ถ้าฉันมีชีวิตสมบูรณ์แบบแบบเธอและผู้ชายไม่เอา ฉันขอมีชีวิตขาดความอบอุ่นแบบนี้ดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอเถอะคุณพอเถอะคุณคุณคุณ ลุง
เธอมันหน้าด้าน เธอมันเห็นแก่ตัว เธอทำร้ายคนที่รักเธอได้อย่างเลือดเย็นเธอจำไว้นะป่าลุง ผลกรรมในครั้งนี้มันจะต้องทำให้เธอเจ็บปวดมากกว่าที่เธอทำร้ายคนอื่นร้อยเท่าพันเท่า เธอจะต้องโดนคนที่เธอรักทำให้เธอเจ็บปวดเหมือนตายทั้งเป็น คอยดู
เฮ้ย ยังอยู่เหรอคะ นึกว่ากลับบ้านมาตั้งแต่ยาเข้ามา
ลุง
ถ้าพี่เทพอึดอัดกับที่เนี่ยมากก็กลับบ้านไปก่อนเลยค่ะ รุ้งเจอคนที่จะปกป้องรุ้งได้ดีกว่าพี่เทพแล้วค่ะรุ้งจะอยู่เต้นรำต่อ ไปค่ะชูนาง ถ้าให้ฉันเดา คุณคงเรียนจบเมืองนอก
คุณเป็นหมอดูเหรอครับ
Not funny.
อ้าว ก็เห็นคุณพูดถูก ผมจบกฎหมาย มาจากอเมริกา
อืม พวกรักความยุติธรรม มิน่าถึงเข้ามาช่วยฉัน ทั้งๆที่คู่หมั้นของฉันอยู่ไหนก็ไม่รู้
<laughs> คู่หมั้นของคุณคงมีเหตุ
เขาคงคิดว่า มันเหมาะสมแล้วมั้งคะ เพราะว่าฉันไป แย่งคู่หมั้นเพื่อน รู้อย่างนี้แล้ว คิดว่าช่วยคนผิดใช่ไหมคะ
เรากลับกันเถอะ
รุ้งบอกเลยค่ะว่ารุ้งจะอยู่
ผมคงทิ้งให้คู่มั่นตัวเอง อยู่ลำพังไม่ได้ กลับเถอะ
ฉันคิดไม่ผิดจริงๆที่เลือกคุณมาช่วย